สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวน้ำยา SA2 กันนะครับ ก็ เราจะมาเช็ดกระทะ เทฟลอนนะครับ ที่มีคราบมันติดนะฮะจากการทำอาหารเรา นะครับ ก็จากนั้นเราก็จะใช้น้ำยา SA2 ของเราตัวนี้นะครับ ฉีดลงไป นะครับ ฉีดไปเลยครับเนี่ยฉีดไป ฉีดไปให้ทั่วครับ นะครับ ฉีดไปให้ทั่วเลยนะครับ น้ำยาก็จะทำให้คราบมันแตกตัวนะครับ นะครับ นะครับฉีดไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับโอเคครับฉีดไปแล้วนะครับ เราก็จะมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ นะครับ น้ำยาก็จะถูก น้ำคราบมันเนี่ยก็จะถูกน้ำยาทำให้เกิดการแตกตัวนะครับลอยขึ้นมานะครับ ฉีดเข้าไป โอเคครับ จากนั้นเราก็จะใช้กระดาษทิชชู่นะครับ มาเช็ดหรือผ้าก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ นะครับ <coughs> เรามาดูน้ำยาครับเนี่ย พอเราเช็ดออกครับ น้ำยา SA2 นะครับ ก็ จะทำให้ปฏิกิริยาของคราบน้ำมันนะครับ แตกตัวเช็ดออกง่ายนะครับ นะ ก็จะติดประมาณนี้นะครับ เห็นไหม เป็นฟองเลยนะ คือมันคือ <coughs> น้ำยา SA2 เนี่ย จะทำให้คราบมัน ออกง่ายครับ แล้วครับทำให้แตกตัวนะเป็นฟอง ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับตอนสุดท้ายเราก็มาดูกันครับจากคราบที่เราใช้น้ำยา SA2 นะครับ เช็ดออกนะครับ ก็ ออกมา แล้วนะครับ แล้วจากนั้นคือเราก็ใช้ น้ำเปล่าครับ หรือ ผ้าที่ชุบน้ำแล้วมาเช็ดต่อจากนี้นะครับเห็นนะ คราบมันก็จะออกนะครับแต่ตรงนี้เห็นนะคราบมันก็ยังอยู่นะ ทำความสะอาดได้นะครับ โอเคครับก็ สวยงามครับ